เอาละครับ วันนี้ก็จะมาฝากเคล็ดลับหนึ่งอย่างที่จะซูมชุดหัวใจหุ่นเชิดในตำนานกันนะครับจะขอเริ่มต้นที่ หมื่นสามพัน เพชรก่อนนะครับ มาลุยกันสิว่าผมจะหมดสักกี่เพชร ดูเป็นตัวอย่างกันไปได้เลยนะครับผมใครที่อยากจะลุย เริ่มต้นก็จะมีหลายชุดหลายแบบให้เราเลือกนะ อืมส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเขาไม่ค่อยชอบชอบอันนี้ไอไอไอหัวไฟตัวเนี้ยนะครับที่ฮิตกันก็ลุยกันไปยาวๆกันเลยครับผมเดี๋ยวจะเร่ง speed ให้ดูยาวแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนคลิปอีกเออเดี๋ยวเลื่อนให้เองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดให้เอาละจังหวะนี้ต้องได้สิ slow แล้วเนี่ยเออยังไง อืม โธ่คิดว่ากลัวเหรออย่างนี้ต้องใช้เคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับของพี่นี่ไอ้ตู้พวกนี้มันก็มีโทเค็นเอาไว้แลกมันเหมือนกันเนี่ยนะใช่ปะล่ะอย่างนั้นก็เอาตู้นี้แหละเผื่อมันจะมีของดีออกมาให้เราไงทุกคนเป็นไงเคล็ดลับผมดีไหมเห็นไหมนี่ลองลองลองนี่เป็นไงอ้าวอะไรวะ มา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 อืม นี่แน่ซ้ำเป็นหนึ่งท่าโอ้โหท่าอกหักโหยมีอยู่แล้วอ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องไปเสียใจไปเพราะไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าตู้อื่นโทเค็นก็เหมือนเหมือนกันเราก็สามารถที่จะไปลองตู้อื่นเพื่อจะมาแลกโทเค็นเดียวกันได้นะครับผมนี่เห็นไหมนี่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 ของดีนี่เป็นไงนี่ slow ให้ดูนี่อันนี้ไม่เคยได้มาก่อนก็ได้แล้วแล้วก็ลุยกันไปยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นครับผมนะครับโอเคปึ้งนี่ท่านี้ก็แจ่มนะครับอ่ะแล้วก็ลุยกันไปต่อนะครับผมพอดีว่าโทเค็นยังไม่พอนะครับอืมบวกท่าให้หัวใจแหมพอดีโทเค็นแลกครับงานนี้ ฮ่าฮ่าเป็นไงแลกกันเลย อ๋อนี่เลยนะครับความเท่ของชุดนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมนะเอาตรงๆนะสลับชุดแต่วัยรุ่นไม่ค่อยจะใส่กันแล้วแต่เอาหัวกับหน้ากากแต่เอาไปแทนอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเออเห็นว่ามันเท่คือปรับแต่งสลับสายไฮไลท์ยุคใหม่อะนะเอาว่าก็ประมาณนี้นะครับผมแถมยังได้ท่านี้มาแบบฟุกๆเลยละกันเนี่ยเออเนี่ยท่าหัวใจเนี่ยมาลองลุ้นดูว่าผมหมดไปกี่เพชรนะครับพอเริ่มกันที่หนึ่งสามศูนย์สองหกนะครับผมพอล่าสุดก็อยู่ที่เก้าแปดเจ็ดหกนะครับสรุปว่าสามหนึ่งห้าศูนย์นะครับแล้วก็แถมมาอีกสองท่านะครับผมแหมโคตรดีเลยแล้วทุกคนล่ะได้ตัวเลขกันที่เท่าไหร่อย่าลืมมาเม้นอวดกันด้วยนะใต้ล่างคลิปอ่ะ เจอกัน